อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริโยเม ภันเตโหหิ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามะ ภันเต เจ้าข้าท่านผู้เจริญ
ช่วงนี้เป็น หลักสูตรเรียนพระไตรปิฎกนักศึกษาบาลีใหญ่และพระไตรปิฎกรุ่นปีที่สาม ถึงพระอภิธรรมปิฎก อยู่ในช่วงของ อธิบายธัมมสังคณี โดยใช้ในของอรรถกถาชื่อว่าอัฏฐสาลินี วันนี้มาถึง ตอนที่ วิธีนับพระพุทธพจน์เป็นพระธรรมขันธ์ นะครับ อ่ะค่อยมา อันนี้ยังเป็นเหมือนกับเป็นอารัมภะอยู่นะก็คือเริ่มคัมภีร์ยังไม่ได้อธิบายสภาวธรรมว่าผัสสะเวทนาอะไรยังไม่ได้อธิบายนะ นี่เป็น เกริ่นเกริ่นนำภาษาชาวบ้านเราเกริ่นนำอารัมภกถา หรือนิทานนั่นนะครับ มาอ่าน
พระพุทธพจน์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระพุทธพจน์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เป็นไฉน จริงอยู่พระพุทธพจน์ทั้งหมดนี้แหละมี แปดหมื่นสี่พัน ประเภท ด้วยสามารถแห่งพระธรรมขันธ์ที่พระอานนท์รวบรวมแสดงไว้อย่างนี้ว่าธรรมทั้งหลายที่ดำรงอยู่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเรียนมาจากพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสองพัน จาก จากภิกษุ สองพัน รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ บรรดาพุทธพจน์เหล่านั้น พระสูตรมีอนุสนธิหนึ่งเรียกว่าธรรมขันธ์หนึ่ง พระสูตรใดมีหลายอนุสนธิก็นับจำนวนธรรมขันธ์ตามอนุสนธิในพระสูตรนั้นในการประพันธ์เป็นคาถา การถามปัญหาเป็นธรรมขันธ์หนึ่ง การวิสัชนาก็เป็นธรรมขันธ์หนึ่ง ในพระอภิธรรม การจำแนกติกะและทุกกะ แต่ละหมวดและการจำแนก วารจิต แต่ละอย่างก็เป็นธรรมขันธ์หนึ่ง ในพระวินัยมีวัตถุมาติกา บทภาชนี อาบัติ อนาบัติ อนันตราบัติ การกำหนดติกะ ธรรมที่เป็น
อะ
เอ
อะเตอะเต
ธรรมที่เป็นอเตกิจฉะ ที่เป็นเตสเตกิจฉะ ในวัตถุเป็นต้นเหล่านี้ แต่ละส่วนพึงทราบว่าเป็นธรรมเป็นธรรมแต่ละธรรมขันธ์ ว่าโดยพระธรรมขันธ์พึงทราบว่าเป็นพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน ด้วยอาการอย่างนี้ พระพุทธพจน์ในเวลาทำปฐมสังคีติ พระพุทธพจน์แม้ทั้งหมดนั้น โดยประการตามที่กล่าวแล้วนั้นและ <coughs> เอาใหม่ครับ โดยประการตามที่กล่าวแล้วนั้นแหละ อันหมู่สงฆ์ผู้มีวลิวสี มีพระมหากัสสปะเป็นประมุข เมื่อจะสังคายนาในเวลาทำปัญจสติ สังคีติ ได้สังคายนากำหนดประเภทชัดลงไปดังนี้ว่า นี้เป็นปฐมพุทธพจน์ นี้เป็นมัชฌิมพุทธพจน์ นี้เป็นปัจฉิมพุทธพจน์ นี้เป็นวินัยปิฎก นี้เป็นสุตตันตปิฎก นี้เป็นอภิธรรมปิฎก นี้เป็นทีฆนิกายละ นี้เป็นขุททกนิกาย เหล่านี้เป็นนวังคสัตถุศาสตร์ ซึ่งมีสุตตะเป็นต้น เหล่านี้เป็นพระธรรมขันธ์มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ดังนี้ อันหนึ่ง พระเถระเหล่านั้นมิได้กำหนดเพียงประเภทที่กล่าวนี้เท่านั้น ยังได้กำหนดประเภทสังคหะแม้อื่นๆ ซึ่งปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งสามมิใช่น้อย มีอาทิเช่น อุทาน อุทานสังคหะหมวดอุทานวรรคสังคหะเปยาละสังคหะนิบานิปาตสังคหะหมวดนิบาตมีเอกานิบาตทุกกานิบาตเป็นต้นสังยุตตสังคหะและปันปันนาสังคหะเป็นต้นสังคายนาแล้วอย่างนี้สิ้นเจ็ดเดือนก็ในการอวสานแห่งการสังคายนาพระพุทธพจน์นั้นมหาปฐพีนี้ได้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นหวั่นไหวมีประการมิใช่น้อยอย่างลงไปถึงน้ำล่อง น้ำรองแผ่นดินเป็นที่สุดเป็นดุจมีความปราโมทย์อันเกิดขึ้นพร้อมแล้วให้อยู่ซึ่งสาธุการว่าจงดูศาสนาของพระทศพลนี้ อันพระมหากัสสปะเถระกระทำให้สามารถเพื่อเป็นไปตลอดกาลประมาณ ห้าพัน ปีและได้เกิดมหัศจรรย์ทั้งหลายอเนกประการ ว่าโดยเฉพาะอภิธรรมก็ในปิฎกนี้
อ่ะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะขาดตอนไปนาน <coughs> พระพุทธพจน์พระพุทธพจน์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ อันนี้นับโดยย่อนะครับนับโดยพิสดารก็จะมีอีกแต่ว่าไม่ได้อยู่ในที่นี้นะ มีวิธีนับโดยพิสดาร เป็นภาณวาระภาณวาระโดยวิธีการสังคายนาที่ท่านเรียกว่าปัญจสติกะเนี่ยครับปัญจสติกะสังคีติ การสังคายนาโดยใช้จำนวนภิกษุ พระอรหันต์ห้าร้อยรูป เรียกว่าปัญจสติกะสังคีติเพราะสมัยก่อนยังไม่รู้ยังไม่ได้นับว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไม่มีนะ เพราะว่าทำครั้งแรกไม่รู้จะนับยังไงจะบอกครั้งแรกก็ไม่ได้ครับ ก็ครั้งต่อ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 มาที่นั่นที่นี่ที่นี่นับเอาจำนวนพระนะ ตอนเจ็ดร้อยก็บอกเป็นสัตตะ นะครับสตะสติกะสังคีติสังคายนาเจ็ดร้อยรูป มาเรื่อยอย่างนี้ครับนับจำนวนพระที่สังคายนา ไม่นับว่าปฐมสังคายนาทุติยสังคายนาไม่มีนะ มานับเอาการภายหลังที่พวกเรานับนับกันนี่แหละครับ พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน ท่านบอกว่า โดยอ้างเอาตามคำท่านพระอานนทเถระผู้เป็นภัณฑาคาริก เป็นธรรมภัณฑาคาริกทรงจำข้อธรรม ไว้มากมาย นะถ้าไปอ่านประวัติพระอานนท์ก็จะเห็นสังคีติเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก่อนที่ ท่านจะได้รับ แต่งตั้งให้เป็นพระพุทธอุปถากเนี่ย ธรรมที่ท่านขอพรก็มี ไม่ว่าพระเจ้าจะไปแสดงธรรมที่ใดถ้าไม่มีตัวท่านเองติดตามไป ขอให้พระเจ้ากลับมาแล้วมาแสดงให้ฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะอย่างนี้ครับข้อนี้ท่านก็เลยบอกว่าได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าเนี่ยจนถึง แปดหมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ ฟังปากต่อปากก็ไม่ต้องแสดงซ้ำ เพราะบางคราวพระนนท์ต้องมีภาระจัดการแยกกับพระพุทธเจ้าไปทำหน้าที่อันนั้นอันนี้ตามที่พระพุทธเจ้า อนุมัติให้ไปทำ ก็เลยไม่มีนะครับเมื่อมีก็มีพระเถระรูปอื่นๆคอยอุปถากพระเจ้าอยู่นะเพราะพระอุปถากพระเจ้ามีถึงหกองค์นะ ถึงจะได้ตั้งพระอานนท์ว่าเป็นผู้เลิศนะครับเพราะมีหลายองค์ แต่บรรดาหกองค์ที่อุปถากเนี่ยใครเลิศที่สุดก็เลย ยกย่องพระอานนท์ว่าเลิศที่สุดนะ ฟังจากภิกษุอื่นๆ อีก สองพัน รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน ทีนี้วิธีท่านกำหนดนับตามสมัยสังคีติครั้งที่หนึ่งนะครับ ท่านบอกว่าพระพุทธพจน์ เหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยถ้าพระสูตรมีอนุสนธิสมัยนั้นไม่มีข้อหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามไม่มีตัวเลขนะ ก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละข้อไปสุดที่ไหน นะครับว่ามีแต่เสียงอย่างเดียวครับเสียงอย่างเดียวเอวเมสุตังกันสัมปยังไปอย่างเงี้ยครับไม่รู้ไปสุดที่ไหนครับ ดังนั้นในอนุสนธิอนุสนธิหนึ่งถือว่าเป็นหนึ่งพระธรรมขันธ์ก็คือจบตอนหนึ่งตอนหนึ่งนั่นเองเช่นถ้าหมวดสามอย่างนี้นะ อริยสาวกในโลกนี้หรือว่าภิกษุในศาสนานี้อย่างนี้อย่างนี้นี้นี้ นะแล้วก็ต่อไปต่างกันอย่างนี้อย่างนี้ ดังนั้นรอยต่อของความต่างกันต่างกันเนี่ยครับแต่ว่าเป็นหมวดธรรมเดียวๆกันเนี่ยก็ยังถูกแยกออกเป็นคนละธรรมขันธ์ ในพระสูตรเดียวแต่มีหลายพระธรรมขันธ์ โดยอาศัยเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันไปแต่ละตอนแต่ละตอนเป็นหนึ่งพระธรรมขันธ์ไปเรื่อย พระสูตรบางพระสูตรมีอนุสนธิเดียวก็เช่นหมวดเอกกานิบาตอย่างนี้นะพอตรัสมาก็มีเรื่องเดียวครับตรัสเรื่องสติก็สติอย่างเดียวแต่พอไปสดะขยายสติในหมวดธรรมหมวดสี่ก็เป็นกายานุปัสสนาอย่างนี้นะก็เป็นสี่ไป อนุสนธิเดียวเป็นหนึ่งพระสูตรก็มีบางพระสูตรก็มีหลายอนุสนธิแม้ในคาถาก็เหมือนกันครับในคาถาเดียวก็มีอนุสนธิเดียวก็มีในคาถาเดียวมีอนุสนธิหลายอนุสนธิก็มี นะก็มีนับจำนวนตามนั้น ถ้าเกิดคำถามคำตอบเช่นเป็นไฉนนะปัญจิเมภิกขเวปุคลาสันโตสังวิชมานาโลกสมิง ในโลกนี้มีคนอยู่ห้าจำพวกแล้วก็มีกัตมานิปัญจะอย่างนี้นะ กัตมาปัญจะหรือกัตมาปัญจะอย่างนี้นะห้าพวกไหนบ้างนะคำถามนี้ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งธรรมขันธ์แล้วนะเนี่ยก็ถามตอบถามตอบถามตอบไปก็เท่ากับว่าคำถามหนึ่งคำตอบหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบหนึ่งอย่างนี้นะ ถ้าถามหมวดห้าก็ถามครั้งเดียวก็หนึ่งถ้าถามห้าครั้งก็ห้านะครับ เอาละต่อมาครับ ในพระอภิธรรม การจำแนกติกะและทุกกะแต่ละหมวด การจำแนกวางระจิตแต่ละอย่าง ก็เป็นธรรมขันธ์หนึ่งหนึ่งครับก็เป็นธรรมขันธ์หนึ่งหนึ่ง ในติกะก็มีทั้งหมดยี่สิบสองติกะ แล้วก็มีจำนวนหกสิบหกใช่ไหม นะมีหกสิบหก หกสิบหกนี้ว่าโดยติกะนะครับมีหกสิบหกพระธรรมขันธ์ ทุกกะมีอีกใช่ไหม ก็ร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบสองทุกกะคูณสองนะครับอย่างนี้ก็เป็นจำนวนธรรมขันธ์และนอกจากนั้นวางระจิตหนึ่งหนึ่งครับวาระจิตหนึ่งหนึ่ง เช่นจิตที่เป็นกุศลประกอบอย่างนี้อย่างนี้นี้จิตที่เป็นกุศลดวงที่หนึ่งดวงที่สองดวงที่สามก็เป็นวางระจิตของแต่ละวาระที่ต่างๆก็เป็นหนึ่งธรรมขันธ์หนึ่งธรรมขันธ์ไป ส่วนในพระวินัยนั้นวัตถุที่เป็นมาติกา วัตถุที่เป็นมาติกาก็หมายถึงเรื่องราวที่เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงบัญญัติสิกขาบทนี่แหละครับ นะก็เป็นหนึ่งธรรมขันธ์ธรรมขันธ์นอกจากนั้นก็มีบทอธิบายขยายคำศัพท์แต่ละศัพท์เช่นโยแปลว่าใดหมายถึงใดนะครับ โยภิกขุโยปนะประมาณนะครับยกบทไหนมาอธิบายก็ถือว่าหนึ่งเป็นหนึ่งธรรมขันธ์แสดงอาบัติในในสิกขาบทนั้นอาจจะมีหลายอาบัตินะครับอย่างเช่นปฐมปาราชิกไม่ได้แปลว่ามีอาบัติเดียวเป็นปาราชิกนะยังมีอาบัติทุลใจยังมีอาบัติทุกกฎลองลองลองมาอีกก็มีหลายธรรมขันธ์นะครับ แสดงองค์อนาบัติก็เป็นธรรมขันธ์แยกต่างหากแสดงอันตราบัตินะครับอาบัติที่เกิดขึ้นเองระหว่างระหว่างที่ต้องอาบัตินั้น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  แม้ไม่ถึงไม่น้อยกว่าไม่มากกว่าเป็นอันนี้เกินไปเป็นอันนี้ น้อยกว่านี้เป็นอาบัตินี้ การกำหนดติกะนะครับในติกะของแต่ละหมวดแต่ละหมวดแต่ละหมวดนะครับธรรมที่เป็นอเตกิจฉาไม่สามารถจะแก้ไขได้หมายถึงปาราชิก ธรรมที่เป็นสเตกิจฉาตั้งแต่สังฆาทิเศษลงไป อย่างนี้เป็นต้นก็มีข้อย่อยเป็นธรรมขันธ์ธรรมขันธ์ไปนะ นี่คือวิธีนับธรรมขันธ์นะครับดังนั้นก็เลยเอารวมทั้งหมดทั้งพระสูตรพระวิธรรมแล้วก็พระวินัยเห็นไหมครับพระสูตรพระวิธรรมพระวินัย จึงมีคำว่า พระธรรมวินัยไม่มีคำว่าพระวินัยธรรมครับ พระธรรมวินัยพระธรรมหมายถึงพระสูตรและพระอภิธรรม พระวินัยก็คือพระวินัย แปดหมื่นสี่พัน แล้วท่านก็เล่าถึงตั้งแต่สมัยปฐมสังคีติใช่ไหมเนี่ยปฐมสังคีติอันนี้สมัยนี้เรียกนะสมัยก่อนเรียกปัญจสติกะสังคีติครับนะครับ ปัจจุบันนี้เรียกว่าปฐมสังคีติเพราะมีครั้งที่สองครั้งที่สามที่สี่ที่ห้ามาก็เลยมีปฐมมีทุติยะปฐมทุติยะตติยะมาสมัยก่อนครั้งแรกยังไม่มี ก็เลยเรียกว่าปัญจสติกะสังคีติลองออกข้อสอบนะครับ พระพุทธพจน์แม้ทั้งหมด โดยประการตามที่กล่าวแล้วหมู่สงฆ์ผู้มีวสีมีความชำนาญ นั่นหมายถึงว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้ได้ฟัง จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ นะครับเรียกว่าวสีมีความชำนาญในข้ออรรถข้อธรรมสามารถวินิจฉัยได้ มีท่านพระมหากัสสปะเป็นประธานเป็นประมุข เมื่อจะสังคายนา ในเวลาทำปัญจสติกะสังคีติ ได้สังคายนากำหนดประเภทชัดลงไปว่า นี้เป็นปฐมพุทธปฐมพจน์นะครับแล้วก็นี้เป็นมัชฌิมพจน์นี้เป็นปัจฉิมพจน์คำนี้แหละครับที่มีในอรรถกถาเนี่ยจึงถูกไปโยงว่าปฐมพจน์บางคนก็บอกว่าคำอุทานพระเจ้า ตรัสในสมัยประทับเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นปฐมพจน์ บางอาจารย์ก็วิจัยว่าอเนกฌานน่ะเป็นปฐมพจน์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาแล้ว นี่ครับ ปฐมพจน์ มัชฌิมพจน์และปัจฉิมพจน์เป็นพระวินัยปิฎกนะครับบางอาจารย์บอกว่า ถ้าบอกว่าปฐมพจน์มัชฌิมพจน์ปัจฉิมพจน์นี้เป็นพระวินัยนี้เป็นพระสูตรนี้เป็นอภิธรรมถ้าพูดอย่างนี้ก็คือปฐมพจน์คือพระวินัยทั้งหมด มัชฌิมพจน์คือพระสูตรทั้งหมด ปัจฉิมพจน์คือพระอภิธรรมทั้งหมดถ้าท่านเรียงไปตามนี้นะ นะครับนี่เป็นอันนี้เป็นนิกาย ทีฆนิกายไล่จนถึงขุททกนิกายเหล่านี้เป็นนวังคสัตถุศาสตร์ นี้ซึ่งมีสุตตะเคยะเป็นต้น เป็นธรรมขันธ์รวมกันแล้ว แปดหมื่นสี่พัน เป็นต้นเนี่ยนะครับ พระเถระไม่ได้กำหนดเพียงประเภทที่กล่าวมานี้เท่านั้นยังได้กำหนดประเภทสังคหะแม้อื่นๆซึ่งปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งสาม พระไตรปิฎกทั้งสามคือพระวินัยพระสูตรพระวิธรรมไม่ใช่น้อยมีอาทิเช่นอุทานสังคหะ หมวดว่าด้วยอุทานมีพุทธอุทานเถระอุทานนะครับ วัค คะสังคหะ เปยาละสังคหะนิปาตะสังคหะ หมวดนิบาตมีเอกนิบาตถึงทุกกนิบาตเป็นต้นไปจนถึงเอกาทัศกนิบาตนะครับ รวมไปถึงมหานิบาตครับ สังยุตตะสังคหะประเภทสังยุตต่างๆนะครับแล้วก็ปัณณาสะสังคหะนี่หมายถึงปัณณาสหมายถึงมัชฌิมะนะครับ มัชฌิมนิกายอันนี้สังยุตตนิกายมัชฌิมนิกายทีฆนิกายต่อไปครับสังคายนาแล้วอย่างนี้ใช้เวลารวมเจ็ดเดือน ในการอวสานแห่งการสังคายนาพระพุทธพจน์เกิดแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นหวั่นไหว สะเทือนลงไปจนถึงน้ำรองแผ่นดินใหญ่ครับ เป็นดุจมีความปราโมทย์อันนี้คนคิดนะคนคิดแทนแผ่นดินไหวนะ เป็นดุจมีความปราโมทย์อันเกิดขึ้นพร้อมแล้ว ให้อยู่ซึ่งสาธุการให้อยู่ก็คือเปล่งสาธุการคลืนคลืน นะแล้วก็เนี่ยโอ้ขนาดแผ่นดินใหญ่ยังสาธุการแผ่นดินไหวเสียงดังคลืนคลืนเหมือนกับให้สาธุการ ว่าจงดูศาสนาของพระทศ ของพระทศพลนี้อันพระมหากัสสปะเถระกระทำให้สามารถเพื่อเป็นไปตลอดกาลประมาณ ห้าพัน ปีคำพูดนี้นะอรรถกถานะที่เรามาอธิบายว่าพระศาสนาจะมีอายุ ห้าพัน ปีก็คือเอาถ้อยคำตรงนี้นะครับ ในอรรถกถากล่าวไว้ว่าพระศาสนาจะมีอายุอยู่ ห้าพัน ปี นี่ครับ เอาละไปถึงไหนที่เนี้ย โอ้ยไม่จบสักทีได้แค่นี้แหละ แต่ต่อพี่ทำปุ๊บก็จะยาวแล้วก็จะขาดตอนเลยนะนะ ไปติดตามตอนต่อไปใช่ไหม เดี๋ยวคนฟังอยู่ก็ยังงงอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นไฟดับอีกแล้วเหรอ หรือเน็ตหลุด
เร็วๆนี้ค่ะ
ติดตามตอนต่อไปมาถึงตัวนี้แหละครับ
Coming
coming soon ใช่ไหม
Coming soon
อ่ะ soon แปลว่าอะไร soon อะ
Soon แปลว่า ใกล้ๆนี้ค่ะ ใกล้ๆ
ไกลๆ
See you soon เร็วๆนี้
อ่ะแล้วก็มาต่อพิธรรมปิฎกครับ วางภารกิจไว้แป๊บหนึ่งก่อน เนื่องจากมีกิจด่วนจะต้องไปจัดการ อ่ะ แล้วก็เวลาไม่พอแล้ววันนี้คงต่อวันพรุ่งนี้นั่นแหละครับ ครับ See you tomorrow
See you tomorrow.
อ่ะได้เท่านี้ครับเพราะว่าภาระบอกว่าจะมาก่อนสามโมงก็เลย อ่ะงั้นก็สอน นี่มาเลยเวลาตัดตอนก่อนอ่ะพอครับต่อกันพรุ่งนี้ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อาจาริยังนะมามะ ภันเต ท่านผู้ เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนมัสการลา
นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะท่านทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด
สาธุภันเต กราบขอบพระคุณท่านผู้เจริญ